ตัวนี้นะคะมีไซส์เล็กและไซส์
เย้
ไซส์เล็กและไซส์
เย้
ไซส์เล็กนะคะเอวนะคะตั้งแต่ 34 นะคะเอว34 ถึง 44 ไซส์เล็กนะคะเอว34เออใช่ไซส์เล็กใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไซส์เล็กเจ๊ตัวเล็กลงลืมนะคะเมื่อก่อนนะคะที่ละค่ะกางเกงที่ฟังใส่น่ารักน่ารักแบบนี้บาร์บี้ cargo ค่ะบาร์บี้ cargo ไม่ต้องกลัวติดสะโพกนะคะ เราทำซิปยาวและซิปจะเป็นสีเดียวตัวกางเกงเลือกสีได้ด้วยจ้ะเลือกสีได้ด้วยจ้ะสีโทนเข้มดำหมดไหม
หมดจ้ะ
ดำหมดมีสีกรมจ้ะขอคนเอว34 ถึง 44 พิมพ์รหัสคือ
กอไก่660ม่วง
กอไก่
660ม่วง
กอไก่
660ม่วง
เจ๊ฟางอก 46 เอว44 นะคะ เจ๊ฟางอก 46 เอว44 เหลือๆนะคะสะโพกนะคะ ขอไม่เกิน 54 พิมพ์รหัสกอไก่
660ม่วง
กอไก่
660ม่วง
กอไก่ 660
กลม
เฮ้ยม่วงแล้วพลอยกอไก่
660ม่วง
เอว34 ถึง 44 ความยาวกางเกงนะฮะอยู่ที่ 18 นิ้วฮะ และตัวนี้ค่ะกอไก่
660เพชร
พี่น้ำใส่มาเลยค่ะ และตัวนี้กอไก่ 660
กาแฟ
กาแฟฮะ และกอไก่ 660 ชานมค่ะ
ชานม
และดูน้องน้ำเขามากับ Summer ซัม
ใช่
Summer ซัมใจก็ 660 กระเป๋าด้านซ้ายใช้งานได้จริงนะจ๊ะ เป็นกระเป๋า cargo ล้วงเข้าไปให้ลูกค้าดูหน่อยลูกเอ้ย ถ้าใครรับตัวนี้พิมพ์รหัสกอไก่
660เพชร
ตัวนี้ค่ะกอไก่
660กาแฟ
กอไก่
660กาแฟ
นี่ค่ะ นี่กาแฟหรือแกฟ้านะคะกอไก่ 660 กาแฟค่ะแม่จ๋ากอ660 กาแฟค่ะกอ660 ม่วงยังมี ม่วงยังมี ม่วงยังมีจ้ะสดใสน่ารัก summer ซัมใจ และสีสุดท้ายมาเลยจ้ะน้องน้ำมาแล้วพร้อมแล้วกอไก่
660ชานม
กอไก่
660ชานม
ต่อไปไซส์ใหญ่ค่ะ กรี๊ดได้ไหมอ่ะ กรี๊ดได้ไหมเพราะว่าไซส์ใหญ่มีสี
ดำ
ไซส์ใหญ่มีสี
ดำ
ไซส์ใหญ่มีสีดำคุณแม่ ไซส์ใหญ่มีสีดำเจ๊ฟางนะคะ เอว44 จะใส่ไซส์ใหญ่ให้ดู ไซส์ใหญ่ขอคนเอวนะคะ 46 ถึง 54 ค่ะ ไซส์ใหญ่นะคะ ขอคนเอว 46 ถึง 54 ไซส์ใหญ่นะจ๊ะแม่ ขอคนเอวนะคะ 46 ถึง 54 ค่ะ กางเกงไซส์ใหญ่นะคะ ขอคนเอว 46 ถึง 54 ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่น่าใช่ไซส์ใหญ่นะ น่าจะเป็นไซส์เล็กนะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะเอาสีม่วงมา เอาสีม่วงตัวเดิมเลย เอาสีม่วงตัวเดิมมาเลย
แก้งานเราหักเลย
ใช่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะที่ราคาไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่สีดำไม่มีสีดำไม่มีขออภัยนะคะ สีดำไม่มีขออภัยนะคะ ที่ราคาไซส์ใหญ่มันจะใหญ่มากเลยหนูจะให้แม่ดูสีเดิมที่หนูใส่ จะให้เห็นเลยว่ามันหลวมทั้งต้นขาทั้งอะไรนะ กางเกงจะใส่สวยคุณต้องซื้อใส่แบบพอดี
ตัว
ที่รักดูนะนี่หลวมๆเลยหลวมๆเลยมันใหญ่กว่าตัวหนูมากนะแม่นะ ขอคนเอว46 ขึ้นนะเจ๊ฟังเอว44 เด้อขอเอว46 ถึง 54 จ้าสะโพก free size นะคะ 64 นิ้วนะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ 19 นิ้วค่ะ จะยาวกว่าไซส์เล็ก 1 นิ้วพิมพ์รหัสคือ
กอไก่661ม่วง
กอไก่
661ม่วง
รีบเลยจ้ะเอวได้ถึง 54 ค่ะ 46 ถึง 54 ค่ะก661 ม่วงสีกรมมีไหมจ๊ะ
มีจ้า
มีไหมคะในระบบ
มีจ้ะ
กอไก่ 661 กรมค่ะก 661 ก
กลม ชานม กาแฟ
661 และก
เพชร
661 ฟังใส่สีพีชให้ดูค่ะ เจ๊ฟังใส่สีพีชให้ดูค่ะ อันนี้คือถอดแบบนี้ได้เลย ใหญ่มากคุณแม่รีบเลยจ้ะ661ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ไม่ต้องกลัวติดรั้งและที่สำคัญกางเกงแล้วเราคุณเห็นแล้วว่าหน้ายิ้ม
เป้าไม่เย็น
ใส่แล้วหน้ายิ้ม
เป้าไม่เย็น
ใส่แล้วหน้ายิ้มเป้าไม่ยิ้ม high waist เอวสูงข้างหลังไม่ดึงรั้งนะคะก็661นะคะ สีกรมค่ะ สี
ชานม
ชานมค่ะ สี
กาแฟ
สี
ม่วง
เป็นกางเกงคาโก้นะคะ ซิปหน้าอย่างดีแล้วซิปลึกด้วยคุณไม่ต้องกลัวติดสะโพกวงคงวงขากว้างใหญ่ไพศาลอลังการงานสร้างดาวร้าน ดาวร้านดวงค่ะ ไปต่อนะคะ ตัวนี้กอไก่661
ชานม
ก
ชานม
661 สีชานมนะคะ จะเป็นสีชาไทยชาใต้นะคะ ถ้าใครรับตัวนี้ก661ชานมค่ะ